สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อ กระหึ่มโลกแล้วครับคุณผู้ชมลูกยางสาวไทยถูกคว้าตัวอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าทางลีกน้องใหม่ของอเมริกาคว้าตัวปิยนุชแป้นน้อยลิเบโรตัวเก่งของทีมชาติไทยซึ่งเอาไปสังกัดลีกเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกเลยว่าสำหรับลีกอเมริกานั้นเนี่ยนะครับมีทั้งพรพันธ์ที่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตามข่าวลือที่เกาหลีใต้ได้ตีข่าวบอกนะรวมถึงนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นปิยนุชถ้าเป็นในช่วงแรกก็จะเป็นทางด้านนุสราต้อมคำเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ ลูกยางลีกสหรัฐอเมริกาประกาศนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมย้ายไปเล่นอย่างเป็นทางการ โดยเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 67 ที่ผ่านมา ลีกวอลเลย์บอลของอเมริกา โดยชื่อว่า LOVB หรือว่า League One Volleyball ลีกวอลเลย์บอลอาชีพของสหรัฐอเมริกาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่าปิยนุชแป้นน้อยตัวรับอิสระวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหรือริเบโรจะไปร่วมเล่นลีกอาชีพ โดย LOVB นะครับได้โพสต์ว่าผู้เล่น LOVB Pro ล่าสุดปิยนุชแป้นน้อยจากนครศรีธรรมราชประเทศไทยเป็นริเบโรทีมชาติไทยและเคยเป็นกัปตันทีมคว้าแชมป์หลายรายการกับทีมชาติไทยอีกทั้งเล่นลีกอาชีพมาแล้วที่คาซัคสถานและอาเซอร์ไบจานประสบความสำเร็จได้แชมป์ลีกกับทั้งสองประเทศ สำหรับปิยนุชแป้นน้อยนะครับมีรายชื่ออยู่ใน 14 นักตบวอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุดลุยศึกเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL 2024 ซึ่งประกาศเป็นสนามแรกที่ประเทศบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมทีนี้นะครับคุณผู้ชมก็ขอแสดงความยินดีกับปิยนุชแป้นน้อยด้วยนะครับถือได้ว่าเธอเป็นคนที่เก่งนะครับแล้วก็ไปเล่นลีกต่างประเทศเธอประสบผลสำเร็จนะซึ่งเธอก็สามารถที่จะไปร่วมทีมแล้วก็คว้าแชมป์รวมถึงผลงานที่ทำออกมาโดดเด่นมากๆนะครับจะเห็นได้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกเล่นนะครับที่ปิยนุชเนี่ยนะครับเล่นกับลีกต่างประเทศความเหนียวแน่นในการรับบอลตบรับบอลเสิร์ฟรวมถึงระบบทีมที่มีเสถียรภาพปิยนุชก็สามารถเล่นเข้ากันกับเพื่อนๆในทีมได้ดีและที่สำคัญปิยนุชนะครับก็มีลูกเล่นที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมากๆนะครับอย่างเช่นลูกที่เธอนะครับสาดไปข้างหลัง โดยที่อีกทีมนึงเนี่ยนะครับทีมคู่แข่ง เขาดันขึ้นมาข้างหน้าเพื่อที่จะมาทำการขึ้นตีแต่ว่าเธอเห็นช่องว่างเห็นพื้นที่ทำแต้มเธอก็สาดไปข้างหลังได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆอย่างปิยนุชเนี่ยนะครับมีทั้งฝีมือแล้วก็ความเชี่ยวชาญในเรื่องของเกมรับบอลตบบอลเสิร์ฟแล้วก็ในเรื่องของการเล่นด้วยนะครับทีนี้สำหรับปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยว่าทางด้านลีกอเมริกาซึ่งเป็นลีกน้องใหม่ ชื่อว่า LOVB เนี่ยนะครับคว้าตัวเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งต้องบอกเลยว่าปิยนุชเนี่ยมีอีกหลายลีกที่เขาจับตามอง แต่ว่าทางด้านลีกอเมริกาคว้าตัวไปแล้วนั่นเองคุณผู้ชม ทีนี้นะครับหลายท่านอยากจะรู้ว่าลีกอเมริกา LOVB เนี่ย เป็นลีกแบบไหนนะครับ แล้วก็เป็นอย่างไรมีกี่ทีมนะครับ เดี๋ยวแอดมินพามารู้จักกับลีกนี้นะครับ ซึ่ง LOVB นะครับคุณผู้ชม เป็นลีกที่ เป็นน้องใหม่ล่าสุดของอเมริกาเลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปี 2022 ที่ไม่ใช่ Athlete Unlimited นะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่ใช่ USA Pro Volleyball Federation นะ ที่มีนุสราต้อมคำนะครับ ซึ่งเป็นตำนานมือเซตของทีมชาติไทยเนี่ยเดินทางไปร่วมแข่ง ซึ่งก็แข่งอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับสำหรับทางด้าน LOVB เนี่ยนะครับมีรูปแบบฤดูกาลคำนึงถึงการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจของผู้เล่น หลังจากภารกิจทีมชาติช่วยยืดอายุการเล่นให้ยาวนานขึ้น โดยมีทั้งหมด 6 สโมสรได้แก่ แอตแลนตา ออสติน ฮิวสตัน เมดิสัน โอมาฮา แล้วก็ ซอลเล็ก ทั้งนี้นะครับ LOVB เนี่ยจะมีนักกีฬาระดับโปรทั้ง 84 คนนะครับ แต่ละทีมจะมีนักกีฬา 14 คน และมีโควต้าผู้เล่นต่างชาติได้อีก 4 คนครับ ซึ่งเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้เฉพาะกรณีบาดเจ็บหนักเท่านั้นคุณผู้ชม ไม่มีการยกเลิกสัญญาหรือแลกเปลี่ยนตัวระหว่างฤดูกาล นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆครับสำหรับลีก LOVB นะคุณผู้ชมเป็นลีกของอเมริกา ต้องขอแสดงความยินดีกับปิยนุชอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆสาวไทยในตอนนี้เนี่ยไปเล่นลีกต่างประเทศที่ไหนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะโชว์ผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิภาวีนะครับ ก็ไปช่วยทีมฮุนไดคว้าแชมป์ลีกเกาหลีใต้มาคุณผู้ชม ทางด้านชัชชุออนก็ไปช่วยทีมฮิเมจินะครับคว้าแชมป์ ในลีกญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็รวมถึงอัชรพรด้วย นะครับ ซึ่งก็ไปช่วยทีมคว้าแชมป์ได้เหมือนกัน ก็ถือได้ว่า สาวไทยนะครับค่อนข้างท็อปมากๆเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็อย่างปิยนุชเองเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนที่3นะครับ ซึ่งที่จะไปเล่นให้กับลีกสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งต่อจากทางด้านนุสราต้อมคำแล้วก็พรพันธ์เกิดปราดนั่นเอง แล้วก็ปิยนุชเองเนี่ยนะคุณผู้ชมก็เพิ่งคว้าแชมป์จากลีกอาเซอร์ไบจานกับสโมสรอาเซอร์เรลบากู มาครองเป็นที่สำเร็จและที่สำคัญได้ถึงตำแหน่งริเบโรยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลด้วยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหปิยนุชเนี่ยคือเหมือนกับประมาณว่าโชว์ skill การเล่นของตนเองได้อย่างดีเยี่ยมสมกับเป็นริเบโรตัวฉกาจของทีมชาติไทยแล้วก็เป็นระดับโลกด้วยสำหรับปิยนุชแป้นน้อยนะครับ ต้องบอกเลยว่า เธอทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนเป็นที่จับตามองของลีกต่างประเทศหลายลีก แล้วก็เป็นทางด้านลีกอเมริกาน้องใหม่อย่าง LOVB ในลีกนี้ที่คว้าตัวเธอไปเล่นในลีกครับ ทีนี้เนี่ย ทางด้านพรพันธ์เองนะครับก็ มีกระแสข่าวว่าจะประจำอยู่ลีกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะมีอยู่2คนนะครับมีปิยนุชกับพรพันธ์นะเล่นลีกนี้ถ้าเกิดว่ามีช่วงไหนที่ทำการแข่งขันนะคุณผู้ชม ซึ่งแอดมินนะครับจะติดตามข่าวแล้วก็จะแจ้งข่าวตารางการแข่งขันรวมถึงถ้าเกิดว่าสามารถมีในส่วนของช่อง การถ่ายทอดสดดูได้เนี่ยแอดมินจะนำมาแปะลิงก์ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปครับก็ขอแสดงความยินดีกับสาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สามารถไปเล่นลีกต่างประเทศด้วยที่ผลงานนะครับเป็นที่ประจักษ์จนทำให้ลีกต่างประเทศเนี่ยคว้าตัวไปนั่นเองนะทีนี้โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 หรือว่า VNL 2024 ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วครับทีมชาติไทยประกาศรายชื่อออกมา 14 รายชื่อเป็นที่เรียบร้อยซึ่งอัชรพรคงยศยังไม่สามารถลงเล่นได้จะลงเล่นได้ก็คือในสนามที่ 2 สนามที่ 3 ก็จะมีทางด้านดนพรเข้ามาเสริมทัพนะครับแล้วก็จะมีทางด้านนุกนิกนะครับเข้ามาเสริมทัพมือเซตด้วยและที่สำคัญนะครับวิภาวีน่าจับตามองนะครับซึ่งสื่อต่างชาติเขาก็จับตามองเหมือนกันเพราะว่าวิภาวีเนี่ยปีนี้เขาเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับมีผลงานโดดเด่นแล้วก็ VNL ที่ผ่านมาก็ผลงานดีรวมถึงคัดเลือกโอลิมปิกที่ผ่านมาด้วยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าวิภาวีเนี่ยเป็นหัวเสาน่าจับตามองนะครับอันนี้เป็นทาง volleyball world นะครับเขาได้วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นนะครับทีมสาวไทยเนี่ย ด้วยระบบทีมเนี่ยแอดมินก็มองว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็มีโค้ชนะครับเป็นโค้ชยะมาแทนโค้ชด่วนด้วยรวมถึงในส่วนของสาวไทยเองนะครับก็มี คนใหม่เข้ามาก็คือดนพรกับนุกนิกนะครับเข้ามาติด VNL ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในแมตช์เนี้ย รายการ VNL เนี่ยนะครับ 2024 เนี่ย น่าจะ มันแน่ๆ ฉะนั้นแล้วต้องมาติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจทีมสาวไทยนะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันต่างๆสถิติต่างๆเดี๋ยวแอดมินจะรวบรวมนะครับแล้วก็ทำคลิปอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ